ขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่กอริลลาขายเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่หมื่นนิดๆตลอดอายุสัญญา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลมอลลี่นะคะ วันนี้มอลลี่จะพาชมรถเอาใจสาวกกระบะสี่ประตูเตี้ยกันนะคะโฉมใหม่ป้ายแดง ตัวนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันนะคะ เรามาชมตัวรถรอบคันกันเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าสองชั้น และก็ไฟนะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกคู่แบบนี้เลย ล้อนะคะจะเป็นอัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดมากับกระจกแบบส่วนตัวมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายรถกันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นแบบไหนค่ะตอนนี้นะคะมันก็อยู่ที่ท้ายรถกระบะ ISUZU นะคะ เดี๋ยวพามาดูท้ายรถว่ามีอะไรบ้างไฟนะคะ ไฟท้ายจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ แอล อี ดี และก็ตัวนี้จะพิเศษขึ้นมานะคะ ก็คือกันชนท้ายนะคะ จะทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ถัดมาตรงกลางนี้นะคะ ฝาท้ายนะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ เวลาเราถอยหลังเราก็สามารถดูกล้องผ่านจอได้เลย เป็นไงคะ ออปชั่นพอหรือยังคะ ถ้ายังไม่พอ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นข้างในตัวรถกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามมันมาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ในตัวรถเรียบร้อยค่ะ ตัวรถบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายมากค่ะ คือกว้างจริงๆนะคะคันนี้โทนข้างในจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีลูกเล่นอะไรให้บ้างนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มลดกระจกปรับกระจกหน้าหลังนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียม และก็ตัวพวงมาลัย power นะคะ มี multi function ตรงและก็ตัวไมค์นะคะ ไมค์เพียงแค่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ คือบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะคันนี้ และก็ตัวนี้นะคะจะมีจอทัชสกรีนให้ด้วยรองรับระบบ Android นะคะ Apple CarPlay Bluetooth ยู เอส บี สามารถดูกล้องเวลาถอยหลังได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไงคะลูกค้าสะดวกมากๆนะคะสำหรับคนที่มองไม่ค่อยเห็นนะ สามารถดูกล้องได้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ฐานเกียร์จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็นะคะตัวเบาะผ้าจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ คือผ้าจะเป็นสีดำตัดกับด้ายสีขาวนะคะ และก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เราด้วยนะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าถ้าขายออกรุ่นนี้ไปคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาโปรโมชั่นกันเลยนะคะ ISUZU D-MAX Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ออกเกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสอง สีดำหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่กอริลลาขายเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่หมื่นนิดๆตลอดอายุสัญญา และช่วยผ่อน สามพัน นาน สิบสอง เดือน ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนค่ะ และตัวนี้รับประกันศูนย์เหลืออีก สาม ปีเต็ม ฟรีค่าจัด ค่าโอน ภาษี พรบ ประกันภัยชั้นหนึ่ง สำหรับคนที่ชมคลิปนี้จะได้รับโปรโมชั่นนี้ครบแน่นอนค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือเพจ Facebook กอริลล่าคาร์ นวนครที่เราลงคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ